จะขออนุญาตเรียนเชิญนักเรียนมาด้านหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวทีละคนเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านได้อ่านประวัตินะครับ เพื่อให้ท่าน จากมูลนิธินะครับ ได้รับทราบนะครับ ข้อมูลของนักเรียนนะครับ คนที่หนึ่งนะครับ เด็กหญิงจตุพัฒน์เอี่ยมใสนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับเจ็ดนะครับ เกรดเฉลี่ยนะครับ สามจุดแปดสาม นะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นนักเรียนที่มีเรียนดีความประพฤติดี แล้วก็มีความจำเป็นนะครับในทางด้านครอบครัวนะครับ คนที่สองนะครับ นางสาวณัฐการจินวงศ์นะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งนะครับ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นนักเรียนที่มี ความจำเป็นนะครับ คุณช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของนักเรียนนะครับ ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมนะครับ ค่ายเยาวชนยุทธศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็เป็นรองประธานสภานักเรียนถือยาคนที่หนึ่งนะครับ คนที่สองนะครับ ถัดไปนะครับ นายนิติกรศรีวิชัยลำพันธ์นะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามนะครับ เป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดีนะครับ มีจิตอาสาช่วยเหลือกิจกรรมของสภานักเรียนนะครับ เป็นรองประธานสภานักเรียนคนที่หนึ่ง รวมทั้งกิจกรรมของชมรม To Be Number One นะครับ แล้วก็ช่วยเหลือกิจการนะครับ การประกอบอาชีพของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ด้วยจิตอาสานะครับ มีผลงานต่างๆมากมายนะครับ เป็นผู้นำของเด็กและเยาวชนในโรงเรียนนะครับ คนที่สี่นะครับ นายสารินสร้อยคำนะครับ เป็นนักเรียนที่มีจิตอาสาแล้วก็ช่วยเหลือการประกอบอาชีพนะครับ ปัจจุบันนี้อาศัยกับคุณยายเพียงคนเดียวนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือคุณยายในการประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็ ตั้งใจช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนด้วยจิตอาสาทั้งเรื่องของสภานักเรียน แล้วก็กิจกรรมจิตอาสาอื่นๆเช่นธนาคารขยะนะครับ Zero Waste School นะครับ ก็เป็นคนที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะคุณครู แล้วก็มีคุณสมบัติเหมาะสมนะครับ นี่จะเป็นนักเรียน สี่ คนที่ได้รับทุนการศึกษาในวันนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่าน ประธานนะครับของมูลนิธินะครับ ปัญญาทโรนะครับ ได้กรุณา ตัวแทนนะครับ ได้มอบทุนการศึกษาด้านหน้าเลยนะครับ เพื่อได้บันทึกภาพร่วมกันด้านหน้านะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้การโรงเรียนนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติท่านครูทุกท่านนะครับ ได้มาด้านหน้านะครับ เราจะอยู่ เป็นร่วมกันนะครับ เพื่อมอบทุนการศึกษานะครับ